จินตนาการว่าคุณกำลังเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืน เห็นดาวนับไม่ถ้วนกระจัดกระจายไปไกลสุดสายตา แต่ละดวงไม่ใช่เพียงจุดเล็กๆบนท้องฟ้า แต่แท้จริงแล้วคือดวงอาทิตย์ของระบบดาวอื่น ที่มีดาวเคราะห์โคจรรอบตัวของมันเอง และบางดวงอาจมีชีวิตอาศัยอยู่ นี่คือความคิดอันล้ำสมัยที่เกิดขึ้นในศตวรรษที่ สิบหก โดยชายผู้ถูกเรียกว่า นอกรีด เขาเป็นทั้งนักปรัชญา นักดาราศาสตร์ และนักคิดอิสระ ชายผู้นี้คือ Giordano Bruno เขาเชื่อว่าจักรวาลไม่มีขอบเขต ไม่มีศูนย์กลาง และเต็มไปด้วยดวงดาวและดาวเคราะห์มากมาย ความเชื่อนี้สวนทางกับคำสอนของโบสถ์ที่ว่า โลกคือศูนย์กลางของจักรวาล และยังท้าทายทุกสิ่งที่มนุษย์รู้จักในยุคนั้น ความคิดของเขาไม่ได้เป็นเพียงทฤษฎีดาราศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นการปลุกจิตวิญญาณแห่งความอยากรู้อยากเห็น และท้าทายขอบเขตของความเชื่อ ที่มนุษย์เคยคิดว่าไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ นี่คือเรื่องราวของชายผู้กล้าที่จะมองจักรวาลอย่างแตกต่าง ชายผู้กล้าที่จะฝันถึงจักรวาลไร้ขอบเขต และกล้าที่จะตั้งคำถามต่ออำนาจของศาสนา และความเชื่อที่หยั่งรากลึกมาเป็นร้อยปี
Giordano Bruno เกิดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่เมืองโนลา ใกล้กับเมืองเนเปิลส์ ในอิตาลีตอนใต้ ตั้งแต่เด็ก เขาแสดงความสนใจต่อมนุษยศาสตร์ ตรรกะ และปรัชญาอย่างลึกซึ้ง และเติบโตท่ามกลางวัฒนธรรมเรเนซองส์ที่เต็มไปด้วยความรู้ใหม่ๆ และการตั้งคำถามต่อโลก เมื่ออายุเพียง สิบห้า ปี Bruno เข้าร่วมคอนแวนต์โดมินิกันที่ซานโดเมนิโกมาชิโอเรในเมืองเนเปิลส์ ที่นี่เขาได้รับการฝึกฝนทั้งด้านศาสนา ปรัชญา และคัมภีร์โบราณ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาความคิดเชิงลึก และวิสัยทัศน์ต่อจักรวาลของเขา Bruno มีความอยากรู้อยากเห็นเหนือธรรมชาติ และความจำที่แม่นยำอย่างเหลือเชื่อ ราวกับสามารถจดจำทุกสิ่งที่เห็นและอ่านได้ในใจ นักประวัติศาสตร์เรียกความสามารถนี้ว่า eidetic memory หรือที่เรียกง่ายๆว่า ความทรงจำภาพสมบูรณ์แบบ มันทำให้เขาสามารถจำรายละเอียดซับซ้อนที่สุดของปรัชญาและคัมภีร์โบราณได้เพียงครั้งเดียว ความสามารถนี้ทำให้เขาเรียนรู้และเชื่อมโยงความคิดได้รวดเร็วเหนือมนุษย์คนอื่น นี่คือชายหนุ่มผู้ไม่เพียงเติบโตในโลกของศาสนาและปรัชญา แต่ยังมีเครื่องมือในสมองที่ช่วยให้เขามองจักรวาลแตกต่างไปจากใคร ความคิดของเขากำลังเติบโต และกำลังจะเริ่มท้าทายทุกสิ่งที่ผู้คนเชื่อมาตลอดศตวรรษ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่น Giordano Bruno เริ่มตั้งคำถาม คำถามที่อาจดูธรรมดา แต่ในยุคนั้นถือว่าอันตรายต่อศาสนาและอำนาจ ทำไมโลกต้องเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ทำไมท้องฟ้าถึงถูกจำกัดแค่สิ่งที่มนุษย์มองเห็น แต่ทำไมความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าต้องถูกจำกัดด้วยขอบเขตของโลกเพียงดวงเดียว ทุกคำถามเหล่านี้ คือจุดเริ่มต้นของความคิดอันอันตราย อันตรายต่ออำนาจทางศาสนา อันตรายต่อความเชื่อที่ฝังรากลึกในสังคม แต่เหนืออื่นใด นี่คือสัญลักษณ์ของความกล้าที่จะตั้งคำถาม Bruno ไม่เพียงสงสัย เขาเริ่มรวบรวมความรู้จากปรัชญา คณิตศาสตร์ และดาราศาสตร์ เพื่อสร้างมุมมองใหม่ของจักรวาล มุมมองที่ยิ่งใหญ่และไร้ขอบเขต เขาเชื่อว่าจักรวาลไม่มีศูนย์กลาง เต็มไปด้วยดาว ดวงอาทิตย์และโลกอีกนับไม่ถ้วน โลกที่อาจไม่ได้เป็นเพียงดวงดาวเดียวที่มีชีวิต นี่คือวิสัยทัศน์ที่ท้าทาย ทุกสิ่งที่ผู้คนเชื่อว่าแน่นอน
แนวคิดของ Giordano Bruno เป็นสิ่งที่ท้าทายความเชื่อทั้งทางศาสนาและวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้น เขาปฏิเสธจักรวาลแบบปิดและนิ่งของอริสโตเติล ปโตเลมี และคัมภีร์ไบเบิล เขาเสนอจักรวาลไร้ศูนย์กลาง ไร้ขอบเขต และจักรวาลมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ดวงดาวแต่ละดวงไม่ใช่เพียงแสงเล็กๆ บนฟากฟ้า แต่เป็นดวงอาทิตย์ที่มีดาวเคราะห์โคจรรอบ จักรวาลนี้เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่จำนวนมากมาย ทุกสิ่งประกอบด้วยอนุภาคและพลังงานที่เชื่อมโยงกันเป็นหนึ่งเดียว Bruno ได้รับแรงบันดาลใจจากนักคิดหลายคนในสมัยนั้น ได้แก่ ลูเครทิอุส ผู้เสนอแนวคิดจักรวาลเชิงอะตอม นิโคลัส ออฟคูซา ผู้เสนอจักรวาลไร้ศูนย์กลาง และนิโคลัส โคเพอร์นิคัส ผู้เสนอระบบสุริยะแบบดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง หลังออกจากโดมินิกัน เขาเดินทางไปทั่วยุโรปเกือบ สิบหก ปี เผยแพร่แนวคิด สอนปรัชญา และพยายามสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่า ทฤษฎีแห่งสรรพสิ่ง ทฤษฎีที่เชื่อมโยงธรรมชาติตั้งแต่สิ่งเล็กที่สุด อย่างอะตอมและพลังงาน จนถึงสเกลใหญ่ที่สุด จักรวาลทั้งหมด แม้ในยุคของเขาจะถือเป็นความคิดอันตราย แต่ทุกวันนี้ Bruno ถือเป็นหนึ่งในผู้วางรากฐานของจักรวาลวิทยาสมัยใหม่ เขาสนับสนุนเสรีภาพทางความคิด ต่อต้านการควบคุมทางความรู้ จักรวาลนั้นกว้างใหญ่เกินกว่ามนุษย์จะรับรู้ได้ทั้งหมด แนวคิดนี้ไม่ได้เป็นเพียงทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ แต่มันเป็นวิสัยทัศน์ที่ทะเยอทะยาน ที่จะทำให้มนุษย์ตระหนักว่า เราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้ แต่ว่าจักรวาลทั้งหมดเชื่อมโยงกันด้วยพลังงานและชีวิต Bruno กำลังขยายขอบเขตความคิดของมนุษย์ จากโลกเล็กๆของเรา สู่จักรวาลที่ไม่มีขอบเขต และเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ แนวคิดของ Giordano Bruno ถูกมองว่าเป็นนอกรีต คริสตจักรโรมันคาทอลิก ในสมัยนั้นไม่ยอมรับความคิดของเขา เพราะสิ่งที่เขาเสนอท้าทายทั้งหลักคำสอนและอำนาจของศาสนา ในปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง Bruno ถูกจับกุมที่เมืองเวนิส และถูกส่งไปพิจารณาคดีต่อศาลที่กรุงโรม เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกนอกรีต ผู้ที่ปฏิเสธการยอมรับอำนาจของศาสนา และขัดต่อคัมภีร์ไบเบิล Bruno ถูกจำคุกหลายปี และถูกกดดันให้ถอนคำสอนและความเชื่อของตน แต่เขาปฏิเสธ เพราะสำหรับเขา ความจริงและความรู้เหนือกว่าความกลัวและการข่มขู่ และแล้วในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ คศ หนึ่งพันหกร้อย Giordano Bruno ต้องเผชิญกับจุดจบอันเลวร้าย จากฝีมือของศาลศาสนาแห่งโรมัน เขาถูกกล่าวหาว่า บาปสำหรับทัศนคติของเขาที่ขัดแย้งกับคริสตจักรคาทอลิก Bruno ถูกนำตัวขึ้นศาลและถูกตัดสินประหารชีวิต โดยการเผาทั้งเป็น ที่คัมโปเดฟิโอรีในกรุงโรม ภาพเปลวไฟและเงาร่างของเขาบนพื้นถนน กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อเสรีภาพทางความคิด ปัจจุบันจัตุรัสสาธารณะแห่งนี้มีรูปปั้นของเขาตั้งตระหง่านอยู่ เพื่อเป็นพยานถึงมรดกอันยั่งยืนของเขา และเพื่อเป็นเกียรติแก่การต่อสู้เพื่อเสรีภาพในการคิดและวิทยาศาสตร์ การเสียชีวิตของ Bruno ไม่ได้เป็นเพียงโศกนาฏกรรมส่วนบุคคล แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ระหว่าง ความคิดเสรี และอำนาจที่จำกัดความรู้ ระหว่างวิทยาศาสตร์และศาสนา และแม้เขาจะจากไป แนวคิดของเขาเกี่ยวกับจักรวาลไร้ขอบเขต และชีวิตที่หลากหลาย ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักคิด และนักวิทยาศาสตร์มาหลายปีหลังจากที่เขาเสียชีวิต บุคคลอย่างกาลิเลโอ กาลิเลอี และโยฮันเนส เคปเลอร์ก็ได้รับอิทธิพลจากเขา Giordano Bruno สอนให้เราเชื่อมั่นว่า ความกล้าที่จะตั้งคำถามและค้นหาความจริง เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แม้จะต้องเผชิญกับความตาย หรือการต่อต้านจากทุกทิศทาง
Giordano Bruno ไม่เพียงแต่เป็นนักดาราศาสตร์ แต่ยังเป็นนักปรัชญาเชิงจักรวาลวิทยา ผู้เสนอแนวคิดที่ท้าทายความเชื่อเดิมทั้งทางศาสนาและวิทยาศาสตร์ แนวคิดหลักของ Bruno สามารถสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง จักรวาลเปิด ไร้ศูนย์กลาง ไร้ขอบเขต เขาเห็นจักรวาลเป็นสิ่งไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุด โลกไม่ได้อยู่ในตำแหน่งพิเศษ และไม่มีดาวใดที่เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง สอง จักรวาลเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทุกสิ่งไม่ใช่สิ่งคงที่ ดาวเคราะห์ ดวงดาว และระบบต่างๆ มีการเคลื่อนไหวและวิวัฒนาการอยู่เสมอ สาม ทุกสิ่งเชื่อมโยงกันเป็นองค์รวม Bruno เห็นว่าธรรมชาติทั้งหมด ทั้งโลก ดาว และสสารต่างๆ ล้วนเชื่อมโยงกัน พลังงานและสสารเคลื่อนที่และสัมพันธ์กันในจักรวาลอันกว้างใหญ่ สี่ ดวงดาวแต่ละดวงคือดวงอาทิตย์ มีดาวเคราะห์โคจร แนวคิดนี้ท้าทายโลกทัศน์ของยุคกลาง เพราะ Bruno เสนอว่าแต่ละดาวอาจมีระบบดาวเคราะห์ และบางดวงอาจมีสิ่งมีชีวิตเหมือนโลก ห้า จักรวาลเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตในหลากหลายรูปแบบ เขาเชื่อว่า โลกไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตเพียงแห่งเดียว Bruno จินตนาการถึงความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตนอกโลก ในศตวรรษที่ สิบหก นี่เป็นแนวคิดที่ล้ำสมัยและอันตรายต่อศาสนา Bruno ตั้งคำถามต่อฟิสิกส์ของอริสโตเติลและแนวคิดแบบปโตเลมี เขาไม่ยอมรับจักรวาลที่นิ่งและปิด แต่เลือกที่จะสนับสนุนลัทธิโคเปอร์นิคัน ที่โลกและดาวเคราะห์อื่นโคจรรอบดวงอาทิตย์ เขายังเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกแนวคิดจักรวาลอันไม่มีที่สิ้นสุด ว่าจักรวาลอาจเต็มไปด้วยดาว ดวงอาทิตย์ ระบบดาวเคราะห์ และสิ่งมีชีวิต ทุกสิ่งสัมพันธ์กันในลำดับขั้นและความสมดุลของธรรมชาติ Bruno มองว่าพระเจ้าและจักรวาลเป็นสิ่งเดียวกัน ไม่ใช่สิ่งที่ถูกจำกัดอยู่เพียงโลกหรือศาสนา แนวคิดนี้สะท้อนความเชื่อมโยงระหว่างวิทยาศาสตร์ ปรัชญาและจิตวิญญาณ แม้เขาจะถูกประหารชีวิตเพราะแนวคิดนี้ มรดกทางคิดของ Bruno ยังคงอยู่ในจักรวาลวิทยาและปรัชญา เป็นแรงบันดาลใจให้นักวิทยาศาสตร์ยุคต่อมา และทุกคนที่กล้าที่จะตั้งคำถาม และจินตนาการถึงจักรวาลไร้ขอบเขต จักรวาลของ Bruno ไม่ใช่เพียงทฤษฎีทางดาราศาสตร์ แต่คือวิสัยทัศน์ของจิตวิญญาณที่เปิดกว้างและกล้าฝัน ซึ่งคอยย้ำเตือนเราว่า จักรวาลกว้างใหญ่เกินกว่าที่สายตาจะมองเห็น และความคิดของมนุษย์สามารถขยายไปได้ไกลยิ่งกว่าดวงดาว
นอกจากนี้ Bruno ยังเป็นครูผู้สอนระบบความจำแบบพิเศษ หรือที่เรียกว่าวิธีจำแบบ Eidetic Memory ซึ่งช่วยให้นักเรียนสามารถจำเนื้อหาซับซ้อน และรายละเอียดเชิงตรรกะได้อย่างแม่นยำ เขาสอนทั้งในห้องเรียนแบบดั้งเดิมและกลางแจ้ง ใช้ภาพสัญลักษณ์ แผนภาพ และเทคนิคเชื่อมโยงความคิด เพื่อทำให้แนวคิดเชิงปรัชญา และจักรวาลวิทยาที่ซับซ้อนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น การเดินทางของ Bruno ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การสอน เขายังเผยแพร่ตำราปรัชญาและบทกวี ซึ่งทุกงานเต็มไปด้วยแนวคิดจักรวาลไร้ขอบเขต และชีวิตในหลายโลก แม้ต้องเผชิญกับความเสี่ยงต่อชีวิต และการถูกขับไล่ Bruno ไม่เคยยอมละทิ้งความเชื่อและความคิดของตน ตลอดการเดินทาง Bruno สร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนและนักปรัชญา ให้กล้าคิดกล้าถาม และกล้าแสวงหาความจริง แม้แนวคิดของเขาจะถูกมองว่านอกรีต แต่ก็เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ การเดินทางเผยแพร่ความคิดของ Bruno สะท้อนถึงความกล้าหาญและความหลงใหลในความรู้ เขาเชื่อว่าความคิดและจินตนาการของมนุษย์สามารถขยายไปได้ไกลกว่าพรมแดนของเมือง ประเทศ หรือแม้แต่ขอบเขตของโลก การเดินทางของ Bruno ไม่ใช่เพียงการเคลื่อนย้ายร่างกาย แต่เป็นการแพร่ขยายความคิดอิสระ ความรู้และจินตนาการอันไร้ขอบเขตของมนุษย์ เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อความรู้และเสรีภาพทางความคิดในยุคมืดของศาสนา Giordano Bruno ไม่เพียงแค่เผยแพร่ความรู้ เขายังต่อสู้เพื่อความเข้าใจที่แท้จริงของจักรวาล เขาเชื่อว่าจักรวาลเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งเดียว ทุกดาว ทุกโลก ทุกสิ่งในจักรวาล เชื่อมโยงและพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน สำหรับ Bruno พระเจ้าและจักรวาลเป็นสิ่งเดียวกัน พระเจ้ามิใช่สิ่งที่ถูกจำกัดอยู่ในสวรรค์หรือในคัมภีร์ แต่เป็นพลังแห่งจักรวาลที่เคลื่อนไหวและสร้างชีวิตให้ทุกสิ่ง แนวคิดของเขาเป็นความท้าทายต่อศาสนาอย่างรุนแรง เพราะมันคุกคามอำนาจของคริสตจักร และความเชื่อที่ถูกสอนมายาวนาน Bruno กล้าโต้เถียง ไม่ยอมสำนึกผิด และยืนยันว่าความรู้และความคิดต้องเป็นอิสระ จากการบงการทางศาสนาและอำนาจใด ๆ แม้ในยุคที่เสรีภาพทางความคิดถูกจำกัด แนวคิดของ Bruno สร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลัง นักปรัชญา วิทยาศาสตร์ และนักคิดอิสระในยุคต่อมา นำแนวคิดของเขาไปต่อยอด และทำให้โลกเริ่มเข้าใจจักรวาล ไร้ขอบเขตและไม่มีศูนย์กลาง การต่อสู้ของ Bruno เพื่อเสรีภาพทางความคิดไม่ใช่เพียงการโต้เถียงทางปรัชญา แต่มันคือแรงบันดาลใจให้มนุษยชาติ กล้าใช้เหตุผลและจินตนาการ เพื่อค้นหาความจริงในจักรวาลที่ยิ่งใหญ่และไร้ขอบเขต ความกล้าหาญของเขา สติปัญญาของเขา และความเชื่อมั่นในอิสระของความคิด ทำให้ Giordano Bruno กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อเสรีภาพทางความคิด และเป็นแรงบันดาลใจให้โลกวิทยาศาสตร์และปรัชญาตลอดหลายศตวรรษ
ทุกวันนี้แม้ร่างกายของเขาจะถูกทำลาย แต่แนวคิดของเขายังคงอยู่ คำถามของเขาต่อจักรวาล ต่อความเชื่อ และต่อเสรีภาพทางความคิด กลายเป็นแรงบันดาลใจให้นักคิดและนักวิทยาศาสตร์รุ่นหลัง เช่น กาลิเลโอ กาลิเลอี ใช้กล้องโทรทรรศน์เพื่อยืนยันว่าจักรวาลไม่ได้มีศูนย์กลางเพียงดวงเดียว โยฮันเนส เคปเลอร์ ขยายความเข้าใจเกี่ยวกับวงโคจรของดาวเคราะห์ สปีโนซาตีความปรัชญาและธรรมชาติของพระเจ้าผ่านแนวคิดที่ Bruno เคยเผยแพร่ Bruno จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าและความคิดอิสระ แม้เขาจะไม่ได้เห็นผลลัพธ์ของการต่อสู้ของตัวเอง มรดกของเขาไม่ใช่แค่ในทางวิทยาศาสตร์ แต่ยังอยู่ในอุดมการณ์ของเสรีภาพทางความคิดในทุกยุคสมัย ที่มนุษย์กล้าโต้แย้ง และตั้งคำถามต่ออำนาจ Giordano Bruno ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ที่เชื่อว่าความคิดอิสระคือกุญแจสู่ความจริง แม้ว่า สี่ร้อย ปีผ่านไป ชื่อของเขายังคงถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ และทุกครั้งที่เรามองขึ้นไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวและจักรวาลอันไร้ขอบเขต เราจะระลึกถึงชายผู้กล้าที่กล้าท้าทายโลกและจินตนาการไปไกลกว่าขอบฟ้า แนวคิดของเขายังคงหล่อหลอมรากฐานของลัทธิเหตุผลนิยมสมัยใหม่ ในยุคที่ความเชื่อและศรัทธามักครอบงำความคิดมนุษย์ Bruno เสนอให้ใช้เหตุผล สังเกตและวิเคราะห์เป็นเครื่องมือสำคัญในการเข้าใจจักรวาล นักปรัชญาเช่น เดคาร์ต สปิโนซา และเลบินิส ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิดของ Bruno โดยเฉพาะแนวคิดที่ว่าจักรวาลเป็นระบบที่เข้าใจได้ ไม่ใช่สิ่งลี้ลับที่ถูกกำหนดโดยศาสนาเพียงอย่างเดียว พวกเขาเน้นการใช้เหตุผลเป็นหลัก และเชื่อในพลังของสติปัญญาเพื่อไขความจริง Bruno ยังส่งผลต่อแนวคิดเชิงวิทยาศาสตร์และวิพากษ์ การตั้งคำถามต่อสิ่งที่มองไม่เห็น การสงสัยต่ออำนาจที่ถูกยอมรับโดยไม่วิจารณ์ และการค้นหาหลักฐานเพื่อสนับสนุนความจริง กลายเป็นแรงผลักดันสำคัญต่อการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ในศตวรรษต่อมา ทุกวันนี้แนวคิดของ Bruno ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนกล้าที่จะตั้งคำถาม ท้าทายสิ่งที่ถูกกำหนดไว้ และสำรวจจักรวาลทั้งภายนอกและภายในจิตใจของตัวเอง เขาเตือนให้เราจำไว้ว่า ความคิดอิสระ และวิพากษ์วิจารณ์คือกุญแจสู่ความก้าวหน้า จักรวาลอันกว้างใหญ่เหมือนความคิดของ Bruno ไม่มีขอบเขต และเปิดว่างต่อผู้ที่กล้าเผชิญหน้าและเข้าใจมัน
ชีวิตและผลงานของ Giordano Bruno เป็นบทเรียนอันทรงคุณค่า เกี่ยวกับความกล้าหาญและความคิดอิสระ เขาไม่ใช่เพียงนักปรัชญา หรือนักวิทยาศาสตร์ แต่เป็นนักคิดอิสระที่กล้าที่จะตั้งคำถามต่อความเชื่อเก่าแก่ ที่สืบทอดกันมาหลายศตวรรษ แนวคิดของเขาเกี่ยวกับจักรวาลอันไม่มีที่สิ้นสุดและหลายโลกที่อาจมีสิ่งมีชีวิต ได้เปลี่ยนวิธีที่มนุษย์มองจักรวาลตลอดกาล จากจักรวาลที่จำกัดเพียงโลกเพียงดวงเดียว สู่จักรวาลกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต ที่เต็มไปด้วยดวงดาว ดวงอาทิตย์ และโลกนับไม่ถ้วน Bruno เตือนเราว่า เพื่อจะเข้าใจจักรวาลภายนอก เราต้องรู้จักจักรวาลภายในก่อน เขาหมายถึงการสำรวจความคิดและจิตใจของตนเอง ก่อนที่จะเข้าใจความลับของจักรวาล ความรู้สึกสงสัย สติปัญญา และความกล้าที่จะตั้งคำถาม คือกุญแจสำคัญของการเรียนรู้และการค้นพบ แม้เขาจะจากไปหลายศตวรรษแล้ว ตำนานของ Giordano Bruno ยังคงอยู่ เป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งความคิดอิสระ และแรงบันดาลใจให้ผู้คน กล้าที่จะตั้งคำถาม ท้าทายสิ่งเดิมๆ และสำรวจจักรวาลอันกว้างใหญ่ต่อไป จักรวาลของ Bruno ไม่ใช่เพียงเรื่องราวทางดาราศาสตร์ แต่เป็นบทเรียนชีวิตสำหรับมนุษย์ทุกยุคสมัย ให้เรากล้าเผชิญความไม่รู้ กล้าตั้งคำถาม และไม่กลัวที่จะคิดต่าง เพราะความคิดอิสระคือแรงผลักดันสู่ความก้าวหน้าและการค้นพบที่แท้จริง ความคิดและมรดกของเขายังคงส่องสว่างเป็นดาวนำทางสำหรับผู้ที่กล้าเผชิญจักรวาลทั้งภายในและภายนอก ตลอดชีวิตของ Giordano Bruno เขากล้าที่จะตั้งคำถาม กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะคิดต่าง แม้ต้องเผชิญกับความเสี่ยงอย่างที่สุด แนวคิดของเขา จักรวาลไร้ขอบเขต โลกไม่ใช่ศูนย์กลาง ชีวิตอาจมีอยู่ในดาวอื่น ในยุคนั้นถูกมองเป็นอันตรายและนอกรีต แต่สำหรับเราวันนี้ แนวคิดเหล่านี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เราสำรวจจักรวาล เรื่องราวของ Bruno ไม่ใช่เพียงเรื่องของจักรวาล แต่เป็นบทเรียนสำหรับชีวิตของเรา กล้าที่จะตั้งคำถาม ไม่ยอมรับสิ่งที่ถูกกำหนด เพียงเพราะใครๆพูดว่าเป็นเช่นนั้น กล้าที่จะสงสัย เพราะความสงสัยคือจุดเริ่มต้นของการค้นพบ และกล้าที่จะฝัน เพราะจินตนาการ คือสิ่งที่พาเราข้ามขอบเขตของความเป็นไปได้ ในทุกค่ำคืน เมื่อคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้า คิดถึง Bruno ผู้ชายที่กล้าเชื่อในจักรวาลที่ไร้ขอบเขต แล้วถามตัวเองว่า คุณกล้าที่จะคิด กล้าที่จะตั้งคำถาม และกล้าที่จะตามหาความจริงเหมือนเขาไหม เพราะจักรวาลไม่เคยรอใคร และการสำรวจไม่ใช่เพียงเรื่องของนักวิทยาศาสตร์ มันคือเรื่องของทุกคนที่กล้าที่จะฝัน และไม่ยอมให้ข้อจำกัดมาหยุดคุณ จงกล้าที่จะสงสัย จงกล้าที่จะค้นหา จงกล้าที่จะฝัน เรื่องราวของ Giordano Bruno สอนให้เราเข้าใจจักรวาล และเข้าใจตัวเราเอง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจจักรวาลไปด้วยกัน และจักรวาลยังมีอะไรให้เราค้นหาอีกมากมาย